Let's meet our first fighter, fighting out of the blue corner. He is 26 years of age, stands 178 centimeters tall, with a fight record of 27 fights, 18 wins, representing Afghanistan. Please give it up for Hashem Jakuri.
เปิดรายการกันเลยครับคู่แรกวันนี้ครับอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆครับนักมวยจากอัฟกานิสถาน นี่คือฮาเซมจักคอรีครับ หนุ่มวัย 26 ปีครับ
นักชกมุมน้ำเงินครับนี่คือฮัช
178 เซนติเมตรครับ
มจักโกรี ส่วนนักชกจากมุมแดงครับอายุ 29 ปีสูง 180 เซนติเมตรจากจังหวัดนครศรีธรรมราชประเทศไทยชกมาแล้วถึง 75 ไฟต์ชนะ 55 และเสมอ 1 ขอเชิญทุกท่านพบกับเฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟคลับ
นักชกที่มีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองครับ มาเลยครับไอ้คลั่งทะเลโหดเฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับ มาจากนครศรีธรรมราชครับ
And from the red corner, Chalermsap Phuket Fight Club.
วันนี้ต้องมาดูลีลาการโยกหลบหมัดของเขาครับ ว่าจะหลบกันได้กี่หมัด
เป็นนักมวยที่สายตาดีครับเฉลิมทรัพย์ครับ นี่ครับมาเทียบโปรไฟล์ครับ118 ปอนด์29 กับ 26 180 กับ 178 ครับ ประสบการณ์อยู่ที่เฉลิมทรัพย์ครับ แต่ความกระหายเนี่ยครับ อยู่ที่ฝั่งนักมวยจากอัฟกานิสถานฮาเซมครับ
ยังจูนเครื่องอยู่ครับเฉลิมทรัพย์
ยังจดจดจ้องจ้องหาจังหวะแลกแข่งกันปอแปะปอแปะอยู่ครับ
ต่อยทีไรนี้ได้ใจแฟนมวยตลอดนะครับเฉลิมทรัพย์ วันนี้มาเจอโจทย์ยากจากอัฟกานิสถานนะครับ ฮาเซมชักคอรี
โอ้โหแม่แกกะจะเคลี้ยงศอกมาแต่ไกลครับโอ้โหเห็นหมดแล้วครับเฉลิมทรัพย์ หมัด 1-2 ก็ยังติดอยู่ครับแข้งก็ยังเป็นปลายปลายแข้ง
เฉลิมทรัพย์ตอนนี้แกก็แค่เสียบกุญแจเพิ่งจะสตาร์ทเครื่องครับอาจจะต้องรอกันสักแป๊บหนึ่ง
ขอออกตัวสั้นหน่อยครับให้เครื่องร้อนกว่านี้อีกสักนิดครับ อ่ะเริ่มมาแล้วครับแข้ง
โอ้โหสายหลุดไป ค่อยๆเดินเบียดเข้ามาตามสไตล์ของเขาเลยครับไอ้คลั่งทะเลโหด
โอ้โห360
โอ้โห
องศาเลยครับหมุนของฮาเซม
แค่ดูทรงแกจะ
ไม่โดนอะไรเลย
พิศวาสลูกศอกแล้วครับฮาเซม
โอ้
โอ้โห
จะกระโดดเข่าลอยครับ
เจตนาใช้ได้เลยครับเฉลิมทรัพย์นี่เลยครับเสน่ห์ของเขาครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนี่คนตามดูเพียบ FC เยอะครับ
ฮาเซมก็ไม่ตกใจครับ โอ้การเจอกับมวยระดับเฉลิมทรัพย์นี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ จะว่าไปก็เป็นหลักสูตรเรียนรัดเลยครับสำหรับฮาเซมครับ
ผ่านได้ก็ขึ้นลิฟต์ครับ ถ้าผ่านไม่ได้ก็แค่ลงบันไดแล้วก็เริ่มใหม่ โอ้ฮุกซ้ายดีครับ เริ่มจะแรงแล้วครับอาวุธของฮาเซม
โอ้
อ้าวเสียหลักเล็กน้อย
<laughs> ยิ้มเขินๆครับเฉลิมทรัพย์
แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับเฉลิมทรัพย์นี่บทแกจะไปไม่ลามาไม่ไหวแกก็มีเห็นให้บ่อยนะครับ
เนี่ยเป็นนักมวยที่คาดเดาได้ยากครับ โอ้โหดีดแข้งซ้ายสวยครับ
ไม่สะเทือนนะครับฮาเซม
โอ้มา
มาอีกแล้ว
สะเทือนหรือยังครับ
ยินดีต้อนรับครับมาเลย
<laughs> มาแล้วครับค่อยๆลำเลียงมาแล้วครับแข้งจากนครศรีธรรมราชครับโอ้หมัดของฮาเซมยังติดบล็อกอยู่ครับ
โอ้แข้งซ้ายนี่เริ่มทำงานแล้วครับ ตามด้วยขวา เริ่มจะเตะมันแข้งแล้วตอนนี้ 1-2 โอ้ยังติดบล็อกติดบังนะครับ มาได้แข้งขวาก่อนหมดยก
แหม่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นยืดเส้นยืดสายแล้วครับสำหรับเฉลิมทรัพย์ครับยกแรกยังสบายๆครับดูภาพช้าครับ
โอ้โหหักศอกไม่โดนนะครับแล้วก็หมุนอีกทีนึงเจตนาดีครับแต่ว่าเจอแข้งซ้ายของเฉลิมทรัพย์ นี่มีหักศอกเหมือนกันนะครับเฉลิมทรัพย์
แน่ นี่แหละครับเข่าลอยครับโดนบริเวณหน้าอกครับ ฮาเซมนี่กวาดทิ้งเลย แล้วนี่เป็นแข้งสุดท้ายก่อนหมดยกของฮาเซมครับ
ลุยกันต่อครับวันนี้ใส่เต็มพิกัด ส่งท้ายเดือนพฤษภาคม
ถือว่าสู้ได้ดีเลยนะครับฮาเซมครับช่วงแรก โอ้ยแหมถีบหน้าซะแล้วครับเฉลิมทรัพย์ วงในยังไงครับ <laughs> โอ้จับเทดื้อๆเลยครับ
เดินเร็วและน่ากลัวนะครับฮาเซม อาวุธนี่หนักแรงอยู่แล้ว บล็อกแล้วก็รอโต้นะครับเฉลิมทรัพย์ ก็บังเก็บอาวุธไว้ก่อน โอ้ฮุกซ้ายโดนครับเอาเจอเจาะล่าง โอ้รับเยอะๆก็ไม่ดีครับ วัย 29 นี่ในเรื่องของประสบการณ์มวยนี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับเฉลิมทรัพย์
จะทำอะไรครับเฉลิมทรัพย์แม่ จะออกก็ยังไม่ออกครับเอามาแล้วครับแข้งขวาเอ้า
โอ้โห โดนเททิ้งลงไปครับ
ทรงมวยอาจจะดูทื่อๆครับแต่อาวุธนี่แหม่น่ากลัวอยู่ครับฮาเซมครับ เนี่ยดูครับแกเดินชนดื้อๆครับเตะ ดื้อๆ โอ้เช็คระยะดีๆเลยครับเฉลิมทรัพย์
มีแข้งซ้ายนี่แหละครับที่ถึงก่อน ก็ดีดมาเรื่อยๆเลยครับซ้ายหน้าแหมทำเอาเสียหลักไปเล็กน้อย
ยังเป็นแข้งเป็นหลักครับเฉลิมทรัพย์
โอ้โหคิดอะไรไม่ออกก็ซ้ายไปก่อนเลยครับซ้ายหน้า ออกได้ดังใจนึกเลยครับ
ฮาเซมโดนเตะเยอะๆนี่ไม่ดีครับ
หมัดก็เริ่มจะไม่เข้าเป้าแล้ว
อีกแล้วครับโอ้ โดนไปเยอะแล้วครับยกนี้ครับ แม่แต่แกเสียเวลาไปนิดนึงต้องเตะเสร็จแล้วต้องมาดึงกางเกงนี่แหละครับเฉลิมทรัพย์
แข้งซ้ายมาอีกแล้ว น่าจะสบายใจขึ้นเลยครับเฉลิมทรัพย์รู้แล้วครับว่าอาวุธความหนักของฮาเซมนี่ประมาณไหน ตอนนี้ก็เปิดเกมเดินโอ้โหสาดแข้งซ้ายตลอดครับเตะแล้วมันเข้ามันก็ต้องเตะย้ำเลยครับ เตะกวาดล้มลงไปอีก โอ้ฮาเซมดูเหมือนว่าหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ หลังจากโดนเยอะนี่บางทีมันสูญเสียความมั่นใจไปด้วย ตรงกันข้ามกับเฉลิมทรัพย์ครับ
โอ้เตะมันเลยครับยกนี้ครับเฉลิมทรัพย์ โดยเฉพาะแข้งซ้ายหน้านี่ดีด เร็วดีครับ
โอ้โหอ่วมครับยกนี้ฮาเซมชาคอรี่ พี่เลี้ยงให้ไม่ทันใจยกดื่มเองเลย ดูภาพช้าครับถีบหน้าครับลูกนี้โอ้โหเต็มปากเต็มคำ แข้งขวาก็เข้าครับโดนเตะกวาดล้มลงไป ยังอยู่ในช่วงต้นยกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหแข้งซ้ายของเฉลิมทรัพย์นี่ทำงานได้ดีครับ
โอ้โหมีเตะตัดขาด้วยครับ <laughs> อ่ะยกสุดท้ายครับมาดูกันครับ เฉลิมทรัพย์นครศรีธรรมราชกางเกงแดงครับกับฮาเซมจาคอรีอัฟกานิสถานน้ำเงินครับอุ้ยมีตั้งศอกครับเฉลิมทรัพย์
ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับฮาเซมชาคอรี่ยกนี้ ต้องเดินบูเดินเบียด ส่วนเฉลิมทรัพย์นี่ก็อยู่ในรูปทรงตัวเองครับ ถือว่าเข้าที่เข้าทางแล้ว ถ้าเป็นรถยนต์ก็ขับแบบปล่อยพวงมาลัยเลยครับ
<laughs> แต่จะไปประมาทไม่ได้ครับ หมัดมวยครับ
<laughs> เสียหลักล้มลงไป
หลายครั้งนะครับที่เฉลิมทรัพย์ครับบิดนำขี่นำอยู่ดีๆครับ วูบไปซะดื้อๆอย่างนั้นนะครับ
แม่อย่าเกิดกับไฟนี้นะครับ
โอ้ถ้าดูด้วยสายตานี่โอ้โหออกนำไปหลายช่วงตัวเลยครับ โอ้หมัดยังปลายๆครับฮาเซม
วันนี้ยังไม่เห็นลูกยืนโยกหลบหมัดของเฉลิมทรัพย์ครับ อ้าวโอ้โห
มีขู่ด้วยครับ
ก็คุมอยู่วงนอกแล้วครับเฉลิมทรัพย์
นี่ครับแต่หลุดก็โดนทำโทษครับฮาเซม
โอ้โหถีบครับ ผ่านไปแล้วครึ่งยก โอ้ระวังศอกครับรวบไว้จะทุ่มครับ
โอ้แม่
เรี่ยวแรงยังดีอยู่นะครับเฉลิมทรัพย์
โอ้แข้งซ้ายหลุดอีกครับฮาเซมครับโอ้ดูจะทำอะไรก็ดูจะ ติดขัดหลุดหลวมไปหมดแล้วครับฮาเซมครับ โอ้อย่าท้อครับ แข้งขาก็อ่อนครับ
โอ้โห
<laughs>
อาการออก
ลุกช้าเลยครับฮาเซมครับ
นี่ลูกเก่าล้วนๆครับเฉลิมทรัพย์
กรรมการก็พยายามกระตุ้นนะครับให้ออกอาวุธนะครับ
จัดไปครับ
โอ้แข้งซ้ายเนี่ยครับโอ้มัน เข้าลำตัวครับ
แม่ออกลูกฝีมือเลยครับเฉลิมทรัพย์
นี่นะครับรอโยกหลบครับเดี๋ยวโยกให้ดูครับ
สายทีขวาทีครับดูแลเพลินตา
โอ้หมัดของฮาเซมนี่ก็ยังไม่เข้าเลยครับ ติดบล็อกบ้างวืดบาดบ้างครับเนี่ยครับ โอ้กว่าจะได้ต่อยก็โดนเตะไปก่อนนะครับ
โอ้โหพระเอกประจำวันนี้ก็ต้องยกให้แข้งซ้ายเลยครับ ทำหน้าที่ได้ดีต่อยลำโต
โอ้ยแหมของแถมนิดหน่อยครับจากอัฟกานิสถานครับ
โอ้ย
สบายๆครับอ่ะดูภาพช้าครับ
โอ้วันนี้เปิดหัวคู่แรกนี่ก็อิ่มแข้งซ้ายของเฉลิมทรัพย์แล้วครับ
เนี่ยครับหมัดเอยศอกเอยของฮาเซมนี่จั่วลมบ้างติดกาดบ้างครับ โอ้แต่ไอ้แข้งซ้ายเนี่ยครับทั้งถีบทั้งเตะเนี่ยครับของเฉลิมทรัพย์มันเข้าอะครับ
Ladies and gentlemen, please give it up for our winner from the red corner.
แล้วก็ไม่มีปัญหาครับเฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับครับไอ้คลั่งทะเลโหดจากนครศรีธรรมราชครับวันนี้